CST Tour ไปทุกที่ที่อยากไป วันนี้นะคะมาดูงานแถลงข่าวของแบรนด์ ZEEHO นั่นเองอ่ะใส่ยาง CST ด้วยเป็นยาง โอ อี เอ็ม นั่นเองมันก็คือยางติดรถ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเมย์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะสงสัยกันไหมว่าทำไมวันนี้เมย์อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อ่าดูจากด้านหลังนะคะคนเยอะมากๆเลยวันนี้นะคะเมย์ได้เกียรตินะและรับเชิญนะมาดูงานแถลงข่าวของแบรนด์จักรยานยนต์ไฟฟ้าเจ้าใหม่ที่มาแรงนะตอนนี้มากๆเลยนั่นคือแบรนด์ ZEEHO นั่นเองอ่ะเป็นแบรนด์จักรยานยนต์ไฟฟ้าที่มาใหม่วันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะวันนี้น่ะเมย์ก็เลยจะพาทุกคนนะคะมาดูว่ามีรถรุ่นไหนบ้างอ่ะและได้ข่าวนะคะว่าเขาใส่ยาง CST ด้วยเป็นยาง โอ อี เอ็ม นั่นเองมันก็คือยางติดรถคุณหูวันนี้เห็นเอามาโชว์หลายรุ่นมากๆเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้นะคะเมย์ก็จะพาทุกคนนะคะไปชมว่ามีรถรุ่นไหนที่มาเปิดใหม่และรถรุ่นไหนใส่ยาง CST บ้างไปค่ะไปดูกัน วันนี้นะคะไม่เพียงแต่ว่ามีการโชว์รถอย่างเดียวนะวันนี้มีทั้งเปิดสเปครถรุ่นรถรุ่นยางสเปคต่างๆมากมายจากผู้บริหารและทีมงานของผู้นำเข้าแบรนด์ ZEEHO นั่นเองอ่ะ
ในนามของพยัคฆ์มอเตอร์นะครับแล้วก็ในนาม ZEEHO นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมถึงจะเป็นน้องใหม่นะครับในวงการยานยนต์นะครับแต่ก็ผมเชื่อว่าเรานำทางเลือกที่ดีนะครับแล้วก็รถที่ดีคุณภาพที่ดีนะครับมาตอบโจทย์ให้กับตลาดของประเทศไทยนะครับ
ข้างหลังนะตอนนี้อยากให้ดูรถข้างหลังรุ่นข้างหลังนะคะคือ เอ อี หก Part นั่นเองซึ่งตัวนี้ก็ยังใส่ยาง CST เช่นกันเป็น ซี เอ็ม ห้าสี่หกขีดหนึ่งนั่นเองค่ะตัวนี้ยังไม่มีจำหน่ายในไทยเหมือนกันรถก็ใหม่อย่างที่บอกรถก็ใหม่ยางก็ใหม่เนาะตัวนี้ข้างหน้านะต้องบอกว่าข้างหน้าขอบสิบสองข้างหลังขอบสิบเอ็ดตัวนี้นะจ๊ะรุ่นนี้นะข้างหน้าจะทำให้ดูสูงนิดนึงข้างหลังก็จะเตี้ยเล็กน้อยแต่ตัวนี้ดูไฮเทคมากๆและบอกเลยว่าตัวนี้เปิดตัวในราคาหลักหมื่นเพียงเท่านั้นเออใครที่บอกว่าอยากได้รถไฟฟ้าในราคาที่ถูกและย่อมเยาตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่น่าตัดสินใจและน่าลองค่ะต่อไปนะเราจะพาไปดูพวกระดับแปดละอะไรคือแปดก็คือ เอ อี แปด Part และ เอ อี แปด เอส Part นั่นเองพาไปดูกันว่าใส่ยาง CST รุ่นไหนและไซส์อะไรค่ะไปค่ะ ต่อมานะจ๊ะ อย่างที่บอกเลยว่าจะพาทุกคนนะ มาดูแก๊งแปดอ่า เอ อี แปด Part และ เอ อี แปด เอส Part นั่นเอง สอง ตัวหลังนะ สอง ตัวนี้ก่อนต้องบอกว่า สอง ตัวนี้นะ ก็จะเป็นแก๊งของอ่า แปด เอส Part อ่า แปด เอส Part ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าเปิดในราคาเพียงแสนต้นต้นๆนะจริงๆทั้ง สอง แปด เนี่ย เปิดในแสนต้นๆทางนั้นเลยอ่าตัวนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อป ตัวที่มี S Part เนี่ย ตัวท็อปเลย ตัวนี้ใส่ยาง CST เหมือนกัน รุ่นใหม่เหมือนกัน ตอนนี้ในไทยก็ยังไม่มีบอกแล้ว รถใหม่ยางใหม่ ทุกอย่างใหม่ วันหนึ่งยางแตกยางมีปัญหา หาซื้อที่ไหนบอกเลยว่าวันนี้นะคะ CST Thai นะ ได้มาศึกษาข้อมูลมาดูข้อมูลให้ทุกท่านแล้ว และอนาคตไม่แน่นะคะ เราอาจจะเจอ สองรุ่นรถนี้เนาะเอามาให้ทุกคนเนี่ยได้เปลี่ยนได้ใช้ ทีนี้เรามาพูดถึงไซส์และรุ่นยางมั่งดีกว่าเนาะรุ่นยางนะคะ แน่นอนว่าเป็นยาง CST รุ่น ซี เอ็ม แปดหกแปด นะคะ เป็นยางแบรนด์ CST แบรนด์มาจากไต้หวันอ่ารถคันนี้เป็นรถที่นำเข้าจากจีนเนาะแล้วเราก็เป็นแบรนด์ไต้หวัน ฉะนั้นควบคู่กันค่ะเหมาะแน่นอน เราบอกเลยว่ายางทุกรุ่นที่เป็นของ CST ในงานครั้งนี้บอกเลยว่าสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ ใครที่ชอบความสปอร์ต ใครที่ชอบความเร็ว ตัวนี้เหมาะค่ะ และยิ่งเป็นไฟฟ้านะคะ ยิ่งเหมาะกับคนที่รักโลกแน่นอนค่ะ ไปค่ะ วันนี้เราได้เกียรติจาก Project Manager ดีกว่าของแบรนด์
ZEEHO ครับ
ZEEHO อ่ะเรามาถามดีกว่าว่าความแตกต่างแต่ละรุ่นเป็นยังไง และมันเหมาะกับคนประเภทไหนอ่าเริ่มที่รุ่นไหนดีคะ
เริ่มที่รุ่น เอ อี หก Plus ครับ
เอ
เป็นรุ่นที่ดีไซน์ออกมาสำหรับคนที่ชอบแนวแฟชั่น
แฟชั่น
น่ารัก แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เน้น performance มากครับ เหมาะกับการใช้งานประจำวัน
ประจำวันแล้วแล้วขอขอขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ขอขึ้นมาอีกนิดเป็นรุ่น
เอ อี แปด Plus
อ่า เอ อี แปด Plus
ในในซีรีส์แปดนะครับ เราจะมี เอ อี แปด Plus กับ เอ อี แปด เอส Plus ซึ่งสมรรถนะการขับขี่เนี่ยเหมือนกันจะต่างกันที่ออปชัน
อ่ะ
S Plus เนี่ยจะพรีเมียมกว่าด้วยชุดสี
สี
แล้วก็จอที่เป็นจอสีแสดงผลได้มากกว่า เชื่อมแอปพลิเคชันได้ทั้งสองรุ่น
ทั้งสองรุ่นเชื่อมได้ทั้งคู่
ใช่ครับ ครับ
สุดยอด ไฮเทคมาก
มอเตอร์ ห้าพัน วัตต์ peak ที่ สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ครับทำความเร็วได้สูงสุด ร้อย up
อ่า
ที่สำคัญกว่านั้นคือ speed ต้น
อืม
จี๊ดมาก
ใจเลยเหรอ
ศูนย์ถึงห้าสิบ ใช้ความเร็ว เอ้ย ใช้เวลา สองจุดหก วินาที
โคตรไว
ที่สำคัญคือทุกรุ่นเราใช้ยาง CST
อุ้ย
เป็น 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 เป็นยางมาตรฐานที่ติดมาจากรถจากโรงงานอยู่แล้วครับ
ค่ะ อ่าเนี่ยใครที่กำลังสนใจรถไฟฟ้านะ แล้วกำลังตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะซื้อดีไม่ซื้อดี หรือว่าอยากได้ข้อมูลสามารถดูข้อมูลได้ที่ไหนคะเพิ่มเติม
ที่ Facebook
Facebook
ZEEHO Thailand Official ครับ
อ่าเดี๋ยวลงไว้ตรงนี้ วันนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจาก ซี เอฟ Moto นั่นเอง วันนี้จะถามเขานิดนึงเนาะว่าทำไมถึงมาที่ประเทศไทยเลือกในการจัดจำหน่ายในประเทศไทย และทำไมถึงใช้ยาง CST เป็นยางติดรถนั่นเองอ่า
我叫我叫张科，
张克啊，
对，中文名中文名是张科，
张克，
英文名是 Jack 张，
嗯，
我是海外的全球的销售代理。
我问一下，
好，
为什么你拿那个摩托车来泰国的？
就像我刚刚发布会讲的，为什么我们要进入泰国市场？
嗯
因为泰国是全球呃电动化
嗯嗯
在东南亚做的最好的一个国家，
嗯嗯
然后我们的产品也是专注于电动化，
嗯
所以我们希望通过自己的产品以及品牌影响力
嗯
来进入泰国市场，给更多的泰国呃消费者
嗯
更多的产品体验以及高性能、高质量的电动车。
啊，我看我看到啊，为什么有 C S T 那么多呢？
因为 C S T 的轮胎呃非常匹配，适合我们高速的性能摩托车，
嗯。
所以我们呃我们在雨天和呃天气好的时候、天气差的时候，我们都可以使用这个 C S T 轮胎，能够发挥出现在这台 A 一八最强的性能。
โอ้บอกเลยนะคะว่าวันนี้นะได้เกียรติจริงๆ จากระดับผู้บริหารนะนี่ระดับผู้บริหารนะมาพูดถึงเลยว่าทำไมอย่างไร เดี๋ยวจะแปลซับไว้ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่รู้ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารจริงๆนะการเชี่ยนิว
感谢感谢。
อ่าวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับเมย์ใหม่ได้ที่ช่อง CST Moto Thailand หรือรายการ CST ทัวร์ไปทุกที่ที่อยากไปฉะนั้นไปก่อนก่อนนะคะ บ๊ายบาย